ซื้อคาโมอุเซ โดราก้อนบอลโอลู เซกเดอิโตซิรินุนะฮิมิซึ ท่องยังไงให้ไม่โดนลิขสิทธิ์ <laughs> ใช้คำว่าท่องนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่คำว่าร้องเออ นั่นแหละครับคุณผู้ชมถ้าให้ผมไปร้องอามา ฮิวมามาอันนี้มันอาจจะง่ายกว่านะครับแต่จริงๆแล้วผมโตมากับเพลงนี้เลยคุณผู้ชมซื้อคำโมฮุเซพอแล้ว <laughs> เหมือนเดิมไหม <laughs> อ่ะโอเคเห็นแบบนี้แล้วก็คงจะเอากันไม่ยากนะครับว่า map นี้มันคือ map อะไรเอาเป็นว่าแต่ก่อนอื่นผมขอพาคุณผู้ชมไปดูที่หน้าเว็บกันก่อนนะครับว่าจะมีอะไรให้ซื้อเยอะขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปลุยกันเลยมาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Roblox หรือที่หลายคนเรียกว่าเสียตังค์ Simulator เตอร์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  อะไรเนี่ย <laughs> และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับ map นี้เลยคุณผู้ชม Super Evolution นี่หรือก็คือ map ดราก้อนบอลนั่นเองคุณผู้ชมเออในคลิปนี้เราจะไปรวบรวมลูกแก้วมังกรนะครับแล้วก็ขอพรกับเทพเจ้ามังกรนั่นเองคุณผู้ชม อืม <laughs> เอาเลยครับอย่างต่อมาผมขอมาดูที่นี่กันต่อเลยหน้า store ถ้าทางผมจะเข้า map ผิดคุณผู้ชมไม่ทันแล้ว <laughs> เยอะเกินนี่แหละคุณผู้ชมอยากเห็นผมเสียตังค์ใช่ไหมครับคลิปนี้แหละเสียกันแบบเจ็บๆอย่างแน่นอนเออ ขอทำใจแป๊บ
เออ
แบบแบบนี้นะครับเราจะต้องคูณสอง coin คูณสอง strength คูณสอง endurance คูณสอง energy คูณสอง agility คูณสอง orb ไม่เหลือไม่เหลือให้ซื้อตังค์เนี่ยไม่เหลือแล้ว <laughs> คือแถบบนเนี่ยกวาดมาเกลี้ยงคุณผู้ชมเออ แหม ยังจะมีแถบล่างอีกนะครับคุณผู้ชม ไม่มีขีดจำกัด cooldown เร็วขึ้น และก็ฟ้าเทน นี่พอพอใจกันหรือยัง <laughs> อ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเล่นกันใน map เลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน map กันไปที่เรียบร้อยนะครับซึ่งจริงๆตอนแรกเราจะสามารถสร้างตัวละครได้ด้วยนะครับแต่นี่แหละผมสร้างออกมาเสร็จก็ได้เป็นตัวนี้แหละคุณผู้ชม <laughs> และขั้นแรกนะครับเราจะต้องไปทำ quest ตามที่เขาบอกกันก่อนแล้วผมจะออกมาไกลทำไมเนี่ยคุณผู้ชมฮะ แล้วบินยังไงเนี่ย รับ quest มาคุณผู้ชมนั่นแหละเร็วๆสิโกคูเร็วๆโอเคชัวร์ชัวร์ไป คุยนานเหลือเกิน ขั้นแรกเหมือนว่าเราจะต้อง train นี่เลยครับคุณผู้ชม strength ห้าสิบ strength นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งผมซื้อคูณสองมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะเร็วพอสมควรเลยนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นฮะเดี๋ยวคือ อันนี้พี่เขาแตกเองใช่ไหมคุณผู้ชมคงไม่ใช่ว่าผมต่อยแตก <laughs> เพราะว่าอยู่ใน safe zone อ่าสำเร็จ quest คุณผู้ชมแต่ที่ผมสงสัยอยู่ตอนนี้นั่นก็คือมันบินได้ใช่ไหมคุณผู้ชม <laughs> ต้องได้ อย่างต่อมา Endurance คุณผู้ชมนี่อย่างไว <laughs> ไม่มีอะไรจะไวเท่านี้มาก่อนแล้วเสร็จมีแม่ใกล้ๆเลยคุณผู้ชมไป ต่อมา Energy นะครับคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเป็นการนั่งสมาธินั่นไงนี่ เหมือนแบบอื่นๆเลยคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้นะครับเป็นไงไหวอยู่คุณผู้ชมไหวอยู่ สี่สิบแปด ห้าสิบเรียบร้อยคุณผู้ชมไป ไว้เสาเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้า <laughs> ไม่น่าใช่คุณผู้ชมเออโอเคอย่างต่อมา double jump นะครับใช่ไหม คือผมทำถูกใช่ไหมคุณผู้ชม น่าจะถูกนะครับถูกอยู่
Two thousand years later.
เอาเลยครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมนั่ง train อยู่สักพักใหญ่นะครับตอนนี้ผมก็มีความเป็นซุปเปอร์ไซย่าเข้าไปอีกหนึ่งขั้นเพราะว่าผมได้พลังมาแล้ว ฮะเดฮะเดเว้ยเสาเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้านี่แน่ <laughs> บังอาจมากบังอาจเดี๋ยวขอชาร์จก่อนแหม แน่จริงออกมาข้างนอกสิอย่าเข้าไปอยู่ใน safe zone ไอ้บ้า ไอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว ฝากลูกเมียข้าด้วย แล้วตอนนี้ผมก็สามารถบินได้แล้วบินสิเอาบินเออ <laughs> แบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่คือ เว่ยเซาเทียนมันไม่อยู่แถวนี้ แล้วทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนผมลอยอยู่ในอวกาศยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมเคว้งคว้าง <laughs> หลังจากที่เราสามารถบินได้แล้วนะครับจริงๆแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วยคุณผู้ชมเออซึ่งจากผมมักกะโรนีอันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่านั่นเองคุณผู้ชมโอเคโดยการนี่เลยครับแล้วก็มาเปลี่ยนร่างตรงนี้ นี่ยังเทพเราจะบังทำไมล่ะเออนี่ <laughs> รอเท่คุณผู้ชมเป็นยังไง หาเม หาเม ทำไมผมรู้สึกว่ายิ่งเล่นยิ่งเจ็บคอเอา อันนี้เดี๋ยวได้เจ็บตัว <laughs> ไม่ได้การละคุณผู้ชมถ้าทางผมจะยังไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตในโลกกว้างนั้นได้ คือเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เมื่อกี้นี่ผมออกไปทำ quest เออ คือมันต้องเก็บเหรียญคุณผู้ชมเพิ่งเก็บได้แค่สองเหรียญแตก <laughs> ให้ตายสิ เพราะฉะนั้นนี่หน่อยละกันนะครับ ผมขอมาอัปเกรด train stat ตรงนี้หน่อย ซึ่งผมอัปเกรดไปแล้วนะครับ อย่างละขั้นคุณผู้ชม strength up ไปแล้วนะครับเป็นสอง เพราะฉะนั้นผมขออัพอีกเป็นสี่ละกันนี่ Endurance ก็เหมือนกันนะครับ สวย Energy ด้วยแล้วก็ Agility นะครับ จริงๆเงินเยอะอยู่คุณผู้ชม อัพเดินรัว <laughs> นั่นแหละสวย เออ อัพจนกว่าจะไม่มีตังค์นะครับ เออ อย่างละสิบหกก่อนละกันนะครับคุณผู้ชม ทุกอย่างสิบหกเท่ากันหมด เออ เพราะว่ามันยังมีในด้วยครับคุณผู้ชมฮีโร่ซึ่งเราสามารถไปสุ่มได้นั่นเองคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น โทษที ในเลยคุณผู้ชมเราสามารถมาสุ่มฮีโร่ได้จากตรงนี้เลย แต่ว่า คือไม่มีตัวไหนที่สามารถสุ่มจาก Robux ได้เลยเหรอ คือใช้ได้แต่ orb นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะครับ orb โอ้โหสองหมื่น Robux นี่พันเจ็ดแล้วนะครับหกหมื่น Robux นี่สามพันกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเหมือนว่าผมจะซื้อได้แค่หนึ่งหมื่น orb นะครับแปดร้อยห้าสิบเก้า Robux เพราะฉะนั้นจัดไป <laughs> เจ็บอยู่คลิปนี้ ได้มาหนึ่งหมื่น orb คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมคงสุ่มได้แค่ rare เท่านั้น <laughs> พอ rare ใช้แค่ เจ็ดพันห้าร้อย orb เออเดี๋ยวซับปะ มันมีเหรอคุณผู้ชมซับปะ มันมีแต่นับปะไม่ใช่เหรอเท่าที่ผมจำได้ B rank นะครับ มีแต่ confirm เหรอไม่มีไม่ confirm บ้างเหรอ
Five minutes later.
เมื่อกี้นี้ผมได้ไปลองมาละคุณผู้ชม เหมือนว่าตัวนี้จะช่วยเรื่อง strength นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมตัวนี้ แต่ว่าเรายังสามารถใช้ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมี orb อยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าจะสุ่มแลอีกหนึ่งครั้งต้องใช้ เจ็ดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นนี่เลยคุณผู้ชม ผมขอจัดไปนะครับ เก้าสิบเก้า Robux เอออย่าไปรอคุณผู้ชมอย่าไปรอ <laughs> มาดูกันนะครับ ขอแบบดีๆคุณผู้ชมดี อย่า ไม่ เอาเลยครับคุณผู้ชมได้เวลาผจญภัยในโลกกว้างกันแล้ว <laughs> หวังว่าออกมาคงจะไม่แตกใช่ไหมคุณผู้ชม เออ คือ quest ล่าสุดเหมือนว่าเราจะต้องไปจัดการกับผู้ร้ายนะครับสิบคนคุณผู้ชม ซึ่งเหมือนจะอยู่ในเมือง เดี๋ยวขอหาก่อนคุณผู้ชมมืดแล้วด้วย เหมือนผมจะเจอละคุณผู้ชมนี่ใช่ไหมคนร้ายเออโอ้ยได้อยู่เดี๋ยวคือคนร้ายมีพลังเฉย <laughs> เอาพลังนี่ไปกินนี่ เค โอ อะไรครับเนี่ยคือผู้ร้ายมีพลังคุณผู้ชมเออคือผมเพิ่งเคยเจอ เอาเรามาเกิดตรงหน้าเลยมาเกิดตรงหน้าก็เอาไปเต็มเต็ม <laughs> เดี๋ยวเอาเราจะมานั่งสมาธิทำไมกดตัวผิดคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้เกือบแตก จัดการไปสองคนละเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ใครบินผ่านไม่เอานะผมไม่อยากแตก <laughs> เออนี่แน่จัดไปนะครับตามด้วยพลังนี้
The next day.
เอาเลยครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมเจอแบบเมื่อกี้นี้อยู่บ่อยครั้งมันเลยทำให้ผมสามารถพูดได้เต็มปากแล้วว่า map map นี้มันคือ map ที่เอาไว้รังแกผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเออแต่ครั้งนี้แหละผมจะไม่ลงเอยแบบเมื่อกี้นี้อย่างแน่นอนเพราะว่า <laughs> เพราะว่านี่เลย เพราะว่านี่ แล้วก็เพราะว่านี่ ประมาณนี้คุณผู้ชมรู้สึกว่าได้ปลดปล่อย <laughs> แต่เหมือนว่าแมปนี้จะมีบอสให้เราสามารถเข้าไปจัดการได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่เลยเหลืออีกยี่สิบวินะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปยังไงเลยเนี่ยทีนี้ ตรงนี้เหรอ นี่ไงคุณผู้ชมเข้าได้อยู่เออมาฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าผมเข้ามาคนเดียว <laughs> มาแล้วนั่นไงคุณผู้ชมเดี๋ยวรอผมก่อนผมขอไปร่วมแจมด้วยคนยิงไปไหนครับเนี่ย <laughs> นี่เลยเจอพลังนี้ไปหน่อยนี่นะยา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 โอเคได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ มีแววชนะคุณผู้ชมมีแววชนะยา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 นี่เอาพลังนี้ไปกินคุณผู้ชมยา เต็มเต็มนี่เอาละแตกเอา เรียบร้อยนะครับ <laughs> แต่แมปนี้ก็จะมีทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับซึ่งผมยังไม่เข้าเออถือว่าแบบนี้ค่อนข้างด้วยเท่าที่ลอง อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกเนี่ยจริงๆผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่เข้าไปประลองกันที่ไหน เข้ามาได้แล้วคุณผู้ชม <laughs> มาเลยผมเตรียมพลังนี้ไว้พี่โดยเฉพาะเย้ๆ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า จะไปผจญภัยที่ไหนกันดีแก๊งนับปะ